กระเป๋าสตางค์ซิปรอบใบกระทัดรัด ทรงสวยไม่เสียทรงไม่บวม ใส่บัตรได้สูงสุดถึง 15 ใบค่ะ น้ำหนักเบาเพียง 90 กรัมค่ะ 9 สีสวยตามเทรนด์ในแบบ Emily สดใส Emily Zip Wallet เนี่ยเป็นหนึ่งใน Emily Collection ของ Vera ที่ประกอบไปด้วย Emily Flap Wallet กระเป๋าสตางค์ที่เป็น Accessory ด้วย Emily Phone Pouch ที่ใส่มือถือได้ถึง 2 เครื่อง แถมเป็นกระเป๋าสตางค์ได้อีกด้วย Emily Cross Body กระเป๋า Wallet on Chain แบบ Semi Soft ที่ครบจบใบเดียว และน้องคนสุดท้ายคือ Emily Long Card Holder กระเป๋าสตางค์ที่บางเฉียบ สำหรับกระเป๋าสตางค์ Emily Zip Wallet นะคะ จะเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงซิปรอบใบกระทัดรัดค่ะ เหมาะกับคนที่ใช้ mini bag มาก ๆ เลย ด้วยความที่น้องเขาเนี่ยเป็นแบบซิปรอบนะคะ เลยทำให้น้องเขาเก็บของได้เยอะกว่าหน้าตาค่ะทำให้ทรงสวยไม่เสียทรง ใครที่ใช้กระเป๋าทรงแบบนี้จะรู้เลยว่าเขาเด่นเรื่องนี้มากๆนะคะ คือใส่ของเยอะและไม่บวมค่ะ ด้านหน้า ตรงนี้นะคะจะแต่งด้วยหมุดโลโก้เวราส่วนซิปเนี่ยจะเป็นซิปลายฟันข้าวโพดสีทองสวย รูดรื่นปื๊ด confirm ค่ะ ด้านในเราจะมีช่องใส่บัตรถึง 6 ช่องด้วยกัน ในแต่ละช่องเนี่ยจะใส่ได้ถึง 2 ใบค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะจะแบ่งเป็น 2 ช่องเอาไว้ใส่แบงค์แยกได้นะคะ จะเป็นแบงค์ใหญ่และแบงค์เล็ก ส่วนตรงกลางค่ะ ไม่ลืมแน่นอนที่ใส่เหรียญหรือใครจะดัดแปลงมาเป็นกระเป๋าใส่บัตรแยกไปเลยทั้งใบก็ได้ค่ะ แบบนี้เนี่ยนะคะจะทำให้ใส่บัตรได้สูงสุดถึง 15 ใบค่ะ ขนาดกระเป๋าใบนี้กว้าง 11 เซนติเมตร สูง 8.5 เซนติเมตร ส่วนด้านข้าง 2 เซนติเมตร น้ำหนักกระเป๋าเบาเพียง 90 กรัมค่ะ และ Emily Collection ผลิตจากหนัง Embossed Epsom Cow Leather เป็นหนังวัวแท้ที่มีลายเป็นเอกลักษณ์ คงทน แข็งแรง ทนต่อการขีดข่วน Emily Collection เนี่ย มาในสีสัน New You จริง ๆ สวยทุกสี สมกับเป็นสาว Optimistic จริง ๆ มาด้วยกัน 9 สีที่เป็นแฟชั่นเทรนด์ทั้ง Soft Pastel Tone Bright Tone หรือจะเป็น Classic Tone 9 สีสวยไม่ไหวแล้ว match กับชุดสีเรียบๆ หรือ Colorful ก็ให้สีสันตัดกันเก๋ไปอีกแบบนะคะ ใบนี้ถ่ายรูปขึ้นมาก เพิ่มความสดใสแบบเต็ม10ให้100ไปเลย และ Emily Zip Wallet เขามาพร้อมกับ packaging กล่องสวยแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถซื้อให้กับคนพิเศษได้หรือซื้อให้กับตัวเองก็ได้ยิ่งดีเลยค่ะ ส่วนสาวๆท่านไหนที่อยากได้กระเป๋าไป match look นะคะ ตามสีวันเกิดเสริมดวงเสริมโชคลาภเนี่ย เดี๋ยวแอร์จะแปะลิงก์ไว้ให้ดูใต้คลิปด้านล่างค่ะ